เพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ วันนี้กลุ่มสนุกปลอดภัยก็มีสมาชิกดังนี้ก็คือ 1. นางสาวกิติมายานกลิ่น 2. นายวรณัฐมากขุนทศ 3. นางสาวรุ่งนภาพวงพิทักษ์ชัย 4. นางสาวณัฐินันท์วิสิตไกรเวช 5. นางสาวสุภัตตาสืบเนื่อง และกับผมนายสราวุธครับ
ค่ะธีมของเราจะเป็นเล่นน้ำในวัด เล่นน้ำในวัดคือว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ชอบเล่นน้ำในวัดเนี่ยมักจะนุ่งสั้น มีผู้ ที่เราทำอยู่นะคะจะเหมาะกับผู้หญิงและก็สาวประเภทสองที่ชอบนุ่งสั้นในวัด หลักการทำคือว่า เราจะ สวมเข้าไปในกางเกงที่สั้นเลย แต่ว่า พลาสติกที่เราใช้เนี่ยจะเป็นพลาสติกแบบมัว มันจะช่วย save ไม่ให้โป๊มากเกินไปค่ะ แล้วรูที่เจาะนี่คือว่าระบายอากาศ เพราะว่าถ้าไม่เจาะข้างในอ่ะจะอับแล้วก็ร้อนมากแล้วเหงื่อออกทันทีเลยค่ะ แล้วที่เย็บ มุมนี้คือ เพื่อไม่ให้เวลาใส่อ่ะบางครั้งใส่ไปอ่ะไม่เห็นทางออก เอาเท้าไปเหยียบเหยียบแล้วก็ฉีกไปหลายตัวแล้วค่ะ ก็เลย เน้นให้เห็นแล้วก็เพื่อให้ตกแต่งสวยงามด้วยค่ะ
มันไม่ใช่สีดำ
เพราะเป็นเศษผ้าเหลือพอดี
ไม่ใช่พลาสติกอะนะไม่ใช่สีดำ
อันนี้มันเป็นหาง่ายนะอาจารย์ มันเป็นไส้ในปุ๋ย มี มันฟรีไม่ต้องไปซื้อถุงดำแล้วค่ะ ค่ะ
ลองสารไหม
ค่ะ
ลองสารไหม เดี๋ยวกลุ่มต่อไปเดี๋ยวอาจารย์สรุปทีเดียวสามกลุ่มนี้